สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เพจมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้กลับมาพบกันยามเย็นอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จเนื้อถึงยุคนะครับ อี พี พิเศษแบ่งปันครั้งที่ ยี่สิบหก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับ อ่ะนี่นะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์แรกนะครับ นี่นะครับ ดูครับ มวลสารเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ ซุ้มยุบหดตัวเลยนะครับ ซุ้มยุบหดตัวเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ซุ้มยุบหดตัวนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไปดูครับ มวลสารครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นพวกเม็ดมวลสารนะครับ นี่นะครับ นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ ดูนะครับ นี่ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สองนะครับ อ่า นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวส่องกล้องให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ มีเม็ดแร่นะครับ นะครับ มีเม็ดแร่เหล็กไหลนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ครับ ซุ้มยุบหดตัวเข้าไปเลยนะครับ องค์นี้ขอบบังคับพิมพ์เห็นชัดนะครับ นี่ขอบบังคับพิมพ์เห็นชัดนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ มวลสารเม็ดแร่รัตนชาติ แล้วก็เม็ดแร่เหล็กไหลนะครับ เม็ดพระซุ้มกอนี่นะครับ เม็ดพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เม็ดแร่นะครับ ครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ โอ้โห องค์ที่สามสวยนะครับ องค์นี้สวยเลยพี่ๆ นี่ครับ เนื้อจัดเลยครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ เนื้อมวลสารเยอะเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ มวลสารเก่าถึงยุคเลยนะครับ นะครับดูนะครับนี่ โอ้โห องค์นี้สวยเลยครับ นี่ครับองค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ พระเก่ามากครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยพี่ๆครับ นี่ครับเก่ามากนะครับ โอ้โหเนื้อหาเก่าแล้วก็ซุ้มนี่ยุบหดตัวเลยครับเห็นไหมครับ ซุ้มยุบหดตัวเลยนะครับ โอ้ดูดิพี่ นี่ครับ โอ้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ดูครับนี่ มวลสารเพียบเลยพี่ๆองค์ที่สี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ นะครับ เนื้อเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ เจ ดี องค์ที่ห้านะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านข้างนะครับนี่องค์ที่หกนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยเลยครับนี่องค์ที่หกนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับองค์นี้นะครับ นี่ส่องให้อุ้ยโทษพระจะล่วง <laughs> พระจะหลุดมือนะครับนี่ครับ นี่ครับมวลสารเพียบเลยพี่ๆเห็นไหมครับนะ นะครับนะนี่องค์ที่หกนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่เจ็ดนะครับ มวลสารเยอะเลยนะพี่นะองค์ที่เจ็ดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ โอ้ยสวยๆเลยพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับดูครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ครับมวลสารเม็ดปูนเปลือกหอยนะครับเม็ดแร่ขึ้นเลยครับ นี่ครับองค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับองค์ที่แปดองค์นี้นะครับ โอ้โหดูดิพี่ เนี่ยครับองค์ที่แปดนะครับ เนี่ยพี่องค์ที่แปดนะครับ นี่ครับองค์ที่แปดนะครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่เก้านะครับ ซุ้มนี่ยุบหดตัวเลยนะครับพี่ นะครับองค์นี้เส้นบังคับพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับเบอร์เก้านะครับ ต่อมาเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับ โอ้โห ดูเลยพี่ นี่พี่พี่เบอร์สิบนะครับตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ อ่าองค์ละห้าร้อยนะครับบูชานะครับ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่ๆดูเม็ดแร่นะครับเนี่ย โหด้านหลังนี้แร่ขึ้นเต็มเลยครับ เม็ดซุ้มกอก็เยอะนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สิบสองนะครับ นะครับตรงนี้ครับเบอร์สิบสองนะครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ นะครับหมายเลขสิบสองนะครับ นี่นะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสามนะครับ นี่นะครับหมายเลขสิบสามนะครับ โอ้โหดูดิพี่ นี่ครับหมายเลขสิบสามนะครับ นี่ครับ หมายเลขสิบสามนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสี่นะครับ นี่มีเส้นบังคับพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบห้านะครับ นี่นะครับหมายเลขสิบห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบห้านะครับ ต่อมาหมายเลขสิบหกนะครับ ไปดูมวลสารนะครับเนี่ย หมายเลขสิบหกนะครับองค์นี้นะครับ มวลสารเยอะเลยนะครับ เนี่ยพี่ดูนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นะครับนี่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ มวลสารเยอะเลยนะครับ แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับพี่นะผมลองดูดก่อนเข้ารายการแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ดูดติดทุกองค์นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบแปดนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ซุ้มยุบหดตัวนะครับ ต่อมาครับองค์ที่สิบเก้านะครับ ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ ต่อมาหมายเลขยี่สิบนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบนะครับ ต่อมาหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมาหมายเลขยี่สิบสองนะครับ เช่นครับพิมพ์ขึ้นเลยครับเนี่ย ซุ้มยุบเลยครับ ต่อมาหมายเลขยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับโอ้โหสวยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ นี่ครับ ต่อมาหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับองค์นี้นะครับ อืมมวลสารเพียบเลยนะครับ ต่อมาเลขยี่สิบห้านะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี โอ นะครับ อืม ต่อมาเลขยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นพิมพ์พระรอดแล้วนะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ จาก เนี่ยนะครับ โอ้พระรอดพิมพ์ใหญ่ครับ ดูเส้นน้ำตกครับ โอ้ยดูเลยพี่ เนี่ยครับ เนี่ยครับพระรอดพิมพ์ใหญ่ครับ สวยมากเลยพี่ๆ นี่ครับ สมบูรณ์ด้วยนะครับ สมบูรณ์ด้วยนะ โอ้ดูครับใบหูชัดเลยครับ ต่อมาเลขยี่สิบเจ็ดก็เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ นะครับ นี่ครับ พระรอดลำพูนนะครับ กุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ การันตีนะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ใช่พิมพ์เล็กนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ ต่อมาเลขยี่สิบแปดนะครับ พระรอดมีอยู่ หกองค์นะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ นี่ครับ ต่อมาเลขยี่สิบเก้านะครับ ต่อมาเลขสามสิบนะครับ ต่อมาเลขสามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ โหสวยมากเลยพี่ นี่ครับเลขยี่สิบเลขสามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเลขสามสิบสองนะครับเป็น พระปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่ครับแร่ดอกมะขามขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาเลขสามสิบสามนะครับ นะครับ เป็นพระปางลีลาเม็ดขนุนนะครับเป็นพระกุ ทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ กุเดียวกันกับ พระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ ปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ ต่อมาเลขสามสิบสี่นะครับ นี่ครับเป็นปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ ต่อมาเลขสามสิบห้านะครับ นี่พี่โอ้โห องค์นี้สวยเลยครับนี่องค์นี้สวยเลย แร่ดอกมะขามขึ้นเต็มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเลขสามสิบห้าครับ ต่อมาเลขสามสิบหกครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ บูชาแบ่งปันองค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ